สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับเกม Dead by daylight mobile วันนี้เรามาเล่นยูจินนะครับผม เปิร์กที่ผมเอามาก็คือ เปิร์ค ข้างบนจะเป็น เปิร์ค stun หน้าฆาตกรแล้ววิ่งเร็วนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าอุ้ยตัวอะไรอ่ะลิน ตอนนี้เราเจอรินว่ะผมเอากัดไม้อยู่มาอยู่แต่ว่าเป็นกัดไม้สีเหลืองอ่ะ ยืนจ้องหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหลุงบินอยากจู๊กโอเค อยากจู๊กก็จู๊กไปนะผมปั่นไฟดีกว่า เขาอยากจู๊กก็ให้จู๊กไป เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องอุ้ย เรียบร้อย เฮ้ยโทเทมไฟอะไรไม่รู้นะครับผมผมนั่งจ้องแบบ ไม่รู้ว่าโทเทมอะไรโอเคเพื่อนน่าจะรอช่วยอยู่ผมอุ้ยมาหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหมาเจอผมเฉยเลยบ้านเล็กได้ยาวๆบ้านเล็กได้ยาวๆบนไปก่อนเพื่อนช่วยกันแล้วโอเค ผมมีกัดไม้แต่ว่ามันเป็นกัดไม้สีเหลืองไม่ไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาไม่ดักว่ะโอเคไม่ดักกระโดดไปครับผมไม่ดักกระโดดไปเฮ้ยมีกั้นหน้าต่างเหรอ ทำไมข้ามอย่างเงี้ยเฮ้ยเราเฟดเลย เฟดแล้วก็ กระโดดสวนไปกระโดดสวนไปเลยสเต็ป นี่ไหนวะโอเคเขาโผล่ข้างในอยู่นี่เพื่อนอ้าวหลงไปเลย <laughs> อยู่นี่อยู่นี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งหลงอย่าเพิ่งหลง มาแล้วโอเค อุ้ยโอ้โหใครใครมันมือบอล เขาเฟดว่ะ ข้ามไปแบบช้าๆนี่ไงโอ้โหเกือบโดนเมื่อกี้ เกือบโดนเมื่อกี้อุ้ยเดาเขามาดักว่ะ ข้ามมาอย่างนี้จูกไปเลย บ้านเล็กได้ยาวๆนะบ้านเล็ก สี่เครื่องยังได้เลยมั้ง <laughs> เออตีอะไรตีอะไรวัยรุ่น ตีอะไรตีอะไร เฟดโอเคเฟดเดินสวนไปเลย เดินสวนไปเลย โผล่ไหนวะ เฮ้ยเฟดนานจัง เฮ้ยไปโผล่โผล่นู้นเลยวะโผล่นู้นเลยวะเฮ้ยเข้าไปวะ เฮ้ยโอเคเราวนไปก่อน พยายาม พยายามวนมาให้มากระโดดหน้าต่างให้ได้ครับผมวิธีการเล่นบ้านเล็ก เฮ้ยเขาเข้ามาดักวะ เขาเข้ามาดักวะแล้วก็ก้าวข้ามมาเลย ก้าวข้ามมาเลยกระโดดไป แมสเดียวแมสเดียวทั้งเกมปะเนี่ย โอ้โหบ้านเล็กที่เดียวทั้งเกมปะเนี่ยเออเขาเดินยัดแล้ววะ เขาเริ่มใจร้อนแล้วนะครับผมฆาตกรเริ่มใจร้อนแล้ว โอเคเฟดแล้วก็ก้าวข้ามไปเลย step นี้ ผมยังใช้ได้อยู่อ่ะ ยังใช้ได้อยู่ใช้บ่อยก็ไม่ดีนะครับผม โอเค เฮ้ยที่เดียวที่เดียวที่เดียวสี่เครื่องที่เดียวจบเกมเลยปะเนี่ย ยังตามมาอยู่นะ ยังตามมาอยู่แล้วก็กระโดดไปเลยมาดักว่ะ ต้องพับไม้หรือเปล่าใจแข็งนิดนึงเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโอ้โหหน้าต่างล็อกแล้วว่ะเราต้องเปลี่ยนที่แล้วนะครับผม เฟดว่ะเดินเลยถ้าเฟดก็เดินเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉีกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ใช้ไม้สักแผ่นเลยนะ ยังไม่ใช้ไม้สักแผ่นเลยนะ ตรงนี้มี แอล ที กับแมทเทพได้ยาวๆอ่ะ เอาจริง ได้ยาวๆเพื่อนรีบปั่นเลยเพื่อนรีบปั่นเลย โอเค เฮ้ยเขาเข้ามาดักว่ะคนนี้ เข้ามาดักด้วยอุ้ย กระโดดตรงนี้เราสามารถ combo แมทเทพได้เอ้ยใจเย็นวัยรุ่นเราสามารถ combo แมทเทพตรงนี้ได้นะครับผม เฮ้ยยืน fade ไหมเนี่ย โอเคยืน fade เฮ้ยเขาตีอะไรวะน่ะ ตีอะไรมาทางนี้วนเลยเฮ้ยอีกหนึ่งเครื่อง อีกเครื่องเดียว กระโดดมา ไม่มีล็อกหน้าต่างก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับผมตัวเดินอ่ะเราข้ามมาเลย ข้ามมาเลยผมก็ฉีกไปเล่น ฉีกไปเล่น แอล ที เขายังตามมาอยู่ว่ะเฮ้ย แอล ที หน้าต่างล็อกแล้ว หน้าต่างล็อกแล้วแต่มีอีกหน้าต่างหนึ่ง เพื่อนรีบปั่นเลยเพื่อนรีบปั่นด่วน เฮ้ยเข้ามาด่าอีกแล้วว่ะ เฟดปะเนี่ยเฟดแล้วก็ข้ามไปเลย โอเค ไปไหนแล้วไม่รู้ วิ่งเลย เราสามารถเล่นตรงนี้ได้ยาวๆยังตามมาอยู่นะโอเค ยังตามมาอยู่ยังตามมาอยู่เฮ้ยเฮ้ยแย่ละเรากระโดดไปหนึ่งที อุ้ยเขาเพื่อนปั่นแล้วว่ะครบแล้วว่ะเรายังไม่ใช้ไม้สักแผ่นเลยนะ ยังไม่ใช้ไม้สักแผ่นเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โหจู๊ครินแบบไม่ใช้ไม้ว่ะ ยังไม่ใช้ไม้เลยนะ ก็หมุนรอบพับอันนี้ยังได้อยู่ใจเย็นเขาใจร้อนแล้วนะครับตอนนี้ เขาเริ่มใจร้อนแล้วนะ โอเค จูไปก่อน เราอยู่ตรงประตูเพื่อนต้องเปิดประตูอีกประตูนึงอ่ะ อุ้ยมาทางนี้แล้วว่ะ เรากระโดดไปอีกหนึ่งทียังได้อยู่ว่ะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่เขากลัวไม้ว่ะเขากลัวไม้อยู่โอเค ได้อยู่ อ่ะเราก้าวข้ามมาเลย แม้เทพเอาจริงๆผมว่าได้ยาวๆเลยนะ ได้ยาวๆเฮ้ยใจเย็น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  กระโดดมาเลย หน้าต่างล็อกแล้วโอเค หน้าต่างล็อกแล้ว เขาเริ่มเดินไล่ผมแล้วว่ะเขาเริ่มไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเพื่อนเราแกะโทเทมอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนแกะโทเทมอยู่ตรงนี้ <laughs> เว้ยอ่าเรียบร้อย ล้มเลยวะน่ะ ประตูทางนั้นผมว่าน่าจะเปิดแล้วนะครับผม โอเค เขาเฟดว่ะ เขาไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนอยู่ตรงนี้กันสามคนเลยนะ เพื่อนอยู่ตรงนี้กันสามคนเลย ประตูนี้ยังไม่เปิดฮิวให้เพื่อนก่อนก็ได้เอ้ยเขามาว่ะเพื่อนฮิวไม่ได้ ไล่ผมต่อเปล่าไม่ไล่โอเคผมว่าผมไปเช็คประตูนู้นดีกว่าเพื่อความแน่ใจ เฮ้ยเฮ้ย รอส่องไฟก็ดีนะ <laughs> แต่ว่าผมไปไปเช็คประตูนู้นก็ได้ โอเคผมวิ่งไปโอ้เรียบร้อย ผมไปเช็คประตูนั้นก่อนว่าเปิดหรือยัง ถ้ายังไม่เปิดก็รีบเปิดเลย โอเคไฟขึ้นแล้วแสดงว่าเก้าเก้าแล้วนะครับผมเฮ้ยเขาโมลี่เพื่อนโอ้โหเขาน่าจะมี perk ไอ้นั่นนะผมจำชื่อ perk ไม่ได้อะแต่เป็น perk ลินอะที่สามารถแบบ ปั่นห้าเครื่องแล้วสามารถโมโมลี่เป้าหมายได้เลยอะ เฮ้ยมีคนเสียสละหนึ่งคนว่ะ เรียบร้อยเปิดเลยแล้วกัน แล้วอีกคนนึงอะไปไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ ลินเขาเอา perk ไอ้นั่นมาว่ะผมจำชื่อ perk ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเป็น perk ประจำตัวของลิน ฮิวเอาแต้มนิดนึงฮิวเอาแต้มนิดนึงเกมนี้น่าจะ จี จี นะครับผมไปเจอกันเกมต่อไปกันเลยดีกว่า นี่ยืนมองหน้าไปหนึ่งที เกมมันจะทำร้ายเราอีกหรือเปล่าเรายังไม่ได้ปั่นไฟ ไม่รู้ว่าขีดจะขึ้นหรือเปล่านะ โอเคบอกหนึ่งอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เขาอยู่ไหนวะเนี่ยอุ้ยอยู่ตรงนี้เลย อุ้ยเกือบ หลอกว่าจะเข้าไม้ใจเย็นเพื่อนใจเย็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 น ใจเย็น ฉีกฉีกเฮ้ยเฮ้ยขวานแดงปะเนี่ย ขวานแดงแน่เลยเพราะว่าเขาโยนขวานเดียวแล้วเขาไปเก็บขวานนะครับผม ขวานแดงก็คือจะทำให้เราแบบ โดนทีเดียวล้มเลยนะถ้าโดนขวานเล็กอะ เอาเรามาไล่ผม นี่ไงขวานแดงจริงด้วย ขวานแดงจริงด้วยแล้วเขาก็ไปเก็บขวานตาม step รอรอเลย ลูบินก็มารอส่องว่ะลูบินก็มารอส่อง อะไรเปล่าอุ้มแล้วสวยจังหวะนี้เลย อุ้ยอือลุงบิน <laughs> มามาวิ่งตัดไฟฉายผมเฉยเลย โอ้โหถ้าไม่ตัดไฟฉายผมนะเมื่อกี้น่าจะหลุดนะไม่ได้แขวนหรอกเออ ลุงบินเป็นฆาตกรคนที่สอง เขาฆ่าเพื่อนนะ เราไปหาเครื่องปั่นไฟเลยดีกว่า ตัวนี้เอ้ยล็อกเครื่องว่ะโอ้โหทำไมมัน วิ่งมาใกล้ๆถึงจะเห็นวะเนี่ยตรงนี้ล็อกหมดเลยว่ะ ผมว่าฝั่งแถวสี่แถวน่าจะยังยังอยู่ผมได้ยินเสียงใครพับไม้วะเนี่ย เพื่อนเปไม้ไปแล้ว เพราะว่าต้องฝั่งนู้นเท่านั้นว่ะฝั่งนี้น่าจะล็อกหมดนะ ลองดูไปดูสี่แถวแล้วกัน โอเคสี่แถวมีคนปั่นอยู่ เราปั่นสี่แถวไปเลยเอาเรียบร้อยลงมาแล้ว หิวให้เพื่อนก่อนก็ได้ หิวหิวก่อนมานี่เพื่อนขยับมา เรียบร้อยลุงบินเราลุงบินเราล้ม โอ้โหสวย หิวกันเลย ลุมหิวลุมหิว เพื่อนตายแล้วว่ะเหลือสามคนกับสี่เครื่องจะไหวไหมเนี่ย สามคนกับสี่เครื่อง แต่ว่าเพื่อนเอา perk ไอ้นี่มานะครับผม perk ที่ทำให้เราปั่นไฟเร็ว อุ้ยอุ้ย เราก็ปั่นไฟเร็วเหมือนกันนะเนี่ยฆาตกรอยู่ไหนก็ไม่รู้ ผมเมื่อกี้ปั่นไฟไม่ถึงไม่ถึงนาทีเลยด้วยซ้ำอ่ะ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่โอเคหาตั้งนานมานี่เพื่อน เฮ้ยเล็งแต่ไกลเลยว่ะต้องทดสอบความแม่นซะหน่อย ใช้ต้นไม้บังใช้ยางบังโยนไม่ได้หรอก โยนมาดิโยนไม่ได้รถเหลืองเล่นได้นะครับผม ผมไม่อยากเล่นนะเทพเก็บไว้ให้เพื่อนเล่นบ้าง เอ้ยตรงนี้ safe zone ได้นะ ตรงนี้รอบวนสวยเลยนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องพับมาเลยนะเนี่ย อุ้ยเขายึกยักเก่งว่ะอุ้ยอุ้ย สมาธิต้องต้องดีๆ เว้ยอือหือ ใจแข็ง เอ้ยใจเย็นใจเย็นผมมันนิ่งมาก ผมมันนิ่งมากผมไม่พับหรอก อุ้ยเขายึกยักเก่งว่ะคนเนี้ย ยึกยักเก่งนะ เอาเรื่องเลยอ่ะอุ้ยอือหือต้องสมาธิดีๆเลยนะเนี่ย โอ้ยงกไม้เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนอย่างนี้ก็ฉีกเลย ทันหรือเปล่ายกขวานอุ้ยทันไหมเนี่ย ไม่ทันวะเมื่อกี้นึกว่าจะทัน โอ้โหพลาดเลย สวย โอเคผมปั่นเครื่องนี้เลยแล้วกันนะครับผม เขาแขวนเพื่อน ถ้าเขาแขวนแล้วก็เดินมาหาผมแสดงว่ามีบาร์บีคิวนะครับผม มาว่ะผมว่ามีบาร์บีคิวแน่เลย นี่ไงมาแล้วขอลองแก้ตัวอีกสักรอบดิ ลองแก้ตัวอีกสักรอบอุ้ยมาวะ ต้องสมาธิดีๆแมตช์เนี้ย หมุนไปก่อนฆาตกรตัวนี้เป็นตัวที่เดินช้านะครับผมกระต่ายเป็นตัวที่เดินช้ามากๆแล้วก็วนไปก่อน safe zone ตรงนี้เขาโยนขวานใส่เราไม่ได้ หมุนไปเลย หมุนไปเลยงกไม้เอาไปก่อนงกไม้ก็ล้มนะ ถ้างกไม้ก็ล้มนะเนี่ยผมนี่คือความสามารถของ เปิร์ค ของยูจินนะครับผมถ้าเราพับไม้ใส่ฆาตกรเราจะวิ่งเร็ว ตรงนี้มันมองยากว่ะ ตอนนี้อุ้ยตอนนี้ iPad มันอุ้ยติด iPad มันโดนแก้มานะครับผมจะทำให้แบบมัน มองไม่ โอ พี เหมือนเดิมแล้วอะมุมมุมสูงอะ ยกขวานมาเพื่อนไม่ได้มุมนี้ไม่ได้มุมนี้โยนไม่ได้ต้องเดินไล่ เฮ้ยเขาหลอกไฟหลอกไฟไปมาว่ะคนเนี้ย หลอกไฟไปมาหลอกไฟเก่ง หลอกไฟไปเก่ง เฮ้ยเขาติดเขาติดเขาติด <laughs> วิ่งติดเหมือนผมเลย วิ่งติดเหมือนผมเลยเฮ้ยอย่ากลัวไม้ผมไม่พับหรอกไม้ที่ผมไม่พับละ เอาดิผมงกไม้สุดๆอุ้ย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  moonwalk ไปไหนละอุ้ยทิ้งว่ะ ทิ้งแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วนะครับผมตอนนี้ฆาตกรทิ้งผมไปแล้ว โอเค เราก็ปั่นไฟเลยนึกว่าจะสู้ไม่ได้นะเนี่ยผมก็สู้ได้อยู่นะโอเคเครื่องเดียวอีกเครื่องเดียวก็สั้น โอเคมาแล้วอุ้ย ดีที่ยังมีหินนะ ดีที่ยังมีหิน หวังว่าจะมีคนไปช่วย โอเคมีคนไปช่วยแล้ว ผมอยากออกหลุมป่ะผมวิ่งหาหลุมดีกว่า อยู่ดีก็อยากออกหลุม ทำไมก็ไม่รู้ หลุมถ้าหลุมเกิดมันจะเกิดตรงไหนวะเนี่ย เพราะว่าน่าจะไม่มีโนวันหรอกเอาขวานแดงมาก็น่าจะไม่มีโนวันหรอก โอเครูนเอ้ยไม่ใช่รูนดิ ผมหาหลุม ไม่มีเลยว่ะ โอเคออกประตูก็ได้ ไม่เจอหลุมก็ออกประตูนะ รีบไปเปิดประตูให้เพื่อนดีกว่าเราเสียเวลาไปเยอะละ เพื่อนบอกทำไมไม่รีบไปไปเปิดประตู โอเคเราวิ่งมาเปิดประตูตรงนี้เอ้ยนี่ไงหลุมเจอละ เจอหลุมแล้วนะครับผม แต่ผมไม่ออกหรอก <laughs> ออกประตูดีกว่า เพื่อนตายแล้วนะครับผมเฟสสุดท้ายแล้ว ผมไปบล็อกเพื่อนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นขวานแดงอะจริง เฟสสุดท้ายแล้ว ห้องวีเลยหรือเปล่าโอเคห้องวีเปิดเลยแล้วครับผมเพื่อนตายแล้ว ฆาตกรเขาแบบเอาขวานแดงมาน่ากลัวมาก ขวานแดงน่ากลัวมาก โอเคเราออกไปดูแต้มกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้แต้มเท่าไหร่เพื่อนอีกคนนึงโอเคอยู่ตรงนี้ หวังว่าจะไม่บวกศูนย์ ขอให้เป็นอย่างนั้น